เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนอยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Arena นะครับและหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสายข่าววินสันสามารถแลกของไปขายทำกำไรให้เราได้นะครับผมกดเข้ามาตรงที่วินสันนะผมมันจะมีของมาให้แลกอย่างเช่นพวกเกราะแล้วก็กระสุนปืนนะครับผมก็กดเข้ามาดูว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็กรอกนะครับผมแล้วก็จะดูว่าราคาประมาณนี้ แล้วก็ไปดูราคาที่เขาขายในตลาดเนาะก็ประมาณลูกละพันนะครับผม แล้วก็ทำการกดกรอกแล้วก็กดซื้อแลกไปนะครับผมราคามันอาจจะปรับขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็พยายามกดดูหลายๆครั้งนะครับผมอาจจะได้ราคาถูกนั่นเองเนาะตัวนี้เป็นกระสุนเวล5ตัวนี้เป็นยาผ่าตัดนะผมดูว่ามันขายแค่ประมาณ 7,000 แล้วก็กดค้นหาดูราคาเขาขายที่ประมาณ 6,000 เนาะก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็ทำการกดซื้อไปนะครับผมแล้วก็แลกเนาะ แล้วก็จะดูในส่วนของเกาะราคาอยู่ที่ประมาณ 110,000 เอาไปขายได้ประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณ 80,000 นะผมก็ถือว่าไม่คุ้มนะครับผม เราก็ไม่ต้องซื้อเนาะเดี๋ยวไปดูอันอื่นบ้างนะครับผมว่าจะมีตัวไหนที่ทำกำไรให้เราบ้าง เข็มยาสีแดงนะครับผมซื้ออยู่ที่ประมาณ 12,000 เอาไปขายอันละ 8,100 นะครับผมก็ถือว่าทำกำไรให้เราก็ทำการกดซื้อแลกไปนะครับผม ตัวนี้ราคามันขึ้นเนาะ กดแลกไป เรียบร้อย มีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมพวกนี้น่าจะขายไม่ออกเนาะ โอเคทำการแลกทั้งหมดประมาณ 45,000 นะครับผมแล้วก็ทำการเริ่มขายกันเลยกระสุนในตลาดลูกละ 1,000 นะผมแล้วก็ทำการกดขายตัวนี้ขายให้สายขาวไม่คุ้มนะตรงนี้ต้องขายให้คนนะครับผมอันล่างเนาะ ก็ทำการปรับราคาขึ้นเป็นลูกละ 1,000 นะครับผมเราจะได้ประมาณ 90,000 กว่าหักภาษีก็น่าจะได้ประมาณ 80,000 เนาะ โอเควางขายเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นยาผ่าตัดนะครับผมขายอันละประมาณ 6,000 เนาะ ก็หักภาษีแล้วเหลืออยู่ประมาณ 17,000 นะครับผม แล้วก็อันต่อไปก็เป็นยาเข็มสีแดงอันสุดท้ายก็ขายไปนะผมก็ได้ประมาณ 23,000 รวมแล้ว 120,000 นะครับผมก็ทำกำไรให้เราประมาณ 80,000 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวขายถังน้ำมันก่อนน้ำมันเครื่องเนาะ มันว่างอยู่1ช่อง เรียบร้อยขายทิ้งไว้นะครับผมอย่าให้มันว่างเนาะโอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสายข่าววินสันตัวที่3นะครับผมก็ให้เข้ามาดูนะครับผมเวลาเขาจะรีทุก5ชั่วโมงเนาะ ว่าจะมีอะไรทำกำไรให้เราบ้างเราก็ต้องเข้ามาดูแล้วก็ต้องมีเงินทุนด้วยนะครับผมอาจจะเป็นของพวก แร่ๆนะครับผมเพื่อนๆก็พยายามเข้ามาดูแล้วก็คำนวณราคาบวกลบคูณหารดูนะครับผมว่าตัวไหนที่น่าจะทำกำไรให้เราเนาะเพราะว่าบางอันมันก็อาจจะขาดทุนพยายามกดได้หลายครั้งให้ราคามันลดนะครับผมตอนนี้เราก็ขายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่เราแลกมากับวินสันเนาะก็ขายหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวทำการเก็บเงินเข้าคลังก่อนคลังก็เริ่มเต็มแล้วนะครับผม <laughs> เต็มอย่างแน่นเลย เรียบร้อยเก็บเงิน แล้วก็ให้เรากดมาที่ตลาดนะครับผมแล้วก็มาดู ข้อเสนอนะครับผมว่าเราขายอะไรได้บ้างตัวนี้จะเป็นประวัติการซื้อขายทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็จะเป็นกระสุนเวล 5 ที่เราแลกมากับวินสัน ก็มีคนซื้ออยู่ประมาณ 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็มาดูตรงยาผ่าตัดบ้างก็มีการซื้อนะครับผมแล้วก็จะเป็นเข็ม สีแดงนะครับผมเข็มยาสีแดงเนาะทำการขายตัวนี้จะเป็นประวัติที่ผมขายเนาะก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มมาเยอะพอสมควรนะครับผมก็วางขายไปเนาะส่วนมากผมจะไม่เก็บนะครับผมถ้าไม่ใช่ของสะสมนะผมจะขายไปแล้วก็ค่อยซื้อเล่นเอาทีหลังเนาะเพราะว่าเราต้องการเงินนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม